มาพี่น้องครับมื้อนี้นะครับมีการผ่าป่านะครับที่ หนองทรายตุกบ้านแพงใต้นะครับ ครับหนองนี้กว้างประมาณ หกถึงแปด เมตร นะครับ ครับหนองบ่เคยผ่าจะเฮือนนะครับผ่าปีนี้ปีแรกนะครับ ครับพี่น้องมาจากมากมายหลายบ้านนะครับ เพราะว่าจะเป็นอากาศอำนวยนะครับ ศรีวิไล โพนพิสัยครับ ทางศรีสงครามทางนาทมนะครับทางอำเภอบ้านแพงของเรานะครับเนาะหลายหมู่บ้านหลายเซกาบึงโขลงนะครับ เป็นป่าธรรมชาตินะครับ เป็นป่าธรรมชาติ มีมากมายหลายบ้านนะครับ มีแต่เซียนป่ามาขนาดครับ หนองทรายตุ๊กนะครับเขาเอิ้นว่าหนองทรายตุ๊กนะครับหนองนี้ครับอยู่ที่อำเภอบ้านแพงนะครับเด้อบ้านแพงใต้หมู่ที่สิบเอ็ดนะครับ ทางไปบ้านนาเลียงนะครับ พี่น้องเพิ่งจะเริ่มลงแล้วนะครับ เริ่มลงสักครู่ประมาณ ห้านาทีที่ผ่านมา เสียนสะดุ้งเสียนแห่หลายครับวันนี้ อ่าขอให้มันมานกันทุกคนนะครับเด้อ เต็มข้องเต็มข้อง ครับขอฝากคลิปดีๆไว้นะครับ